สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกม Line rangers ทุกคนนะครับ ก็ ผมเองก็เพิ่งเห็นประกาศนะครับ ก็เลยมา บันทึกคลิปวิดีโอนะครับ ไว้เป็น อะไรล่ะ ไว้เป็นความประทับใจอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือตอนนี้เกม Line rangers เนี่ยจะเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ แล้วใครที่ เลิกเล่นไปนะครับ ก็ลองกลับมาเล่นดูนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ มันจะมีแจกนะครับ ผมจำได้ว่า ในทุกครั้งที่มีการครบรอบเนี่ยมันจะแจกอันนี้นะครับนี่ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุน Line rangers ด้วยดีเสมอมา ทีมงาน Line rangers มีเรื่องแจ้งให้ทราบดังต่อไปนี้ Line rangers จะเปิดให้บริการครบรอบ 8 ปี ในวันที่ 28 กุมภานี้ โดยมีกำหนดการจัดแคมเปญมากมาย เพื่อเฉลิมฉลองในเร็วๆนี้ และเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยนะ มีเรียกน้ำย่อยนะครับ เราจะจัดอีเวนต์ล็อกอินขึ้นก่อนวันครบรอบ อีเวนต์ล็อกอิน ก่อนฉลองครบรอบ 8 ปี เราจะได้รับตั๋วกาชานะครับ คนเรานี่หมายถึงผู้เล่นนะ ฉลองครบรอบ 8 ปี วันละ 2 ใบนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าเกมนะครับ ในระหว่างวันที่ 22 กุมภาตอน 4 ทุ่มนะครับ ถึง 27 กุมภากี่วันวะเนี่ย 5 วันได้ 10 ตั๋วนะครับ อย่าลืมเข้ามารับนะครับ ได้ 10 ตั๋วนะครับ สามารถรับตั๋วกาชาฉลองครบรอบ 8 ปีได้สูงสุดถึง 10 ใบนะครับ เพียงล็อกอินระหว่างช่วงอีเวนต์นะครับ ตั๋วกาชาฉลองครบรอบ 8 ปีคือไอเทมเพื่อที่จะใช้งาน กาชาพิเศษที่จะจัดขึ้นเฉพาะช่วงอีเวนต์ฉลองครบรอบ 8 ปีเท่านั้น กรุณาดูรายละเอียดเพิ่มเติมในประกาศในภายหลัง แล้วมาสนับสนุนเกม Line rangers กันเยอะๆนะครับทุกคน เนี่ยครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้วันที่ 28 นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมไหนบ้างนะครับอันนี้คือกิจกรรมเรียกน้ำย่อยนะครับ ก็คือรับตั๋วกาชาแบบ ง่ายๆไปเลยนะครับ เอาไว้ไปเปิดนะครับ ผมจำได้ว่าตอนนั้นน่ะไอตั๋วครบรอบ 6 ปีหรืออะไรเนี่ย หมายถึงว่าผมดวงไม่ดีนะ ผมก็ได้ตัวที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องรอดูรอบนี้ว่า คือก็มีคนดวงดีได้ตัวดีไปเลยก็มีนะนะครับ กิจกรรมอันนี้เป็นเรียกน้ำย่อยนะครับ ก่อนครบรอบ 8 ปีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจพอประมาณนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสาร Line rangers เล็กๆน้อยๆนะครับ จากประกาศนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจอ่าน ก็ฟังที่ผม เล่าข่าวสารแล้วกันนะครับ ครับเนี่ยถ้าเกิดว่า เราดูจากรูปนะครับที่เป็นเงาเงาอยู่ด้านหลังเนี่ย ด้านซ้ายมือนะครับจะเห็นว่ามีเจมครบรอบ 8 ปี อันนี้มันจะเป็นเจมธาตุมืดก็ไม่ใช่นะครับหรือจะเป็นตัวใหม่ นะครับ และมีเหมือนเป็น ตัวโคนี่เหรอโคนี่ที่ถือเหมือนถือธนูที่เป็นรูปค้างคาวนะครับด้านหลังนี้เป็นหมูน่าจะตัวเก่านะครับส่วนด้านขวาก็เจสสิก้าแล้วก็บอส ก็เป็นตัวเก่านะครับมีคู่อ่ะ มีไอ ไม่รู้ว่าคือโคนี่ถือค้างคาวหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าใช่โคนี่ถือค้างคาวนี่จะเป็นตัวใหม่ไหม กับเจมครบรอบ8ปีเนี่ยจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องรอลุ้นกันดูนะครับแต่ตัวจริงๆแล้วผมอยากได้ไอ้เจม ไอ้ที่มันเป็นเสกให้เป็นก้อนหินมากกว่านะเอาตัวนั้นกลับมาลงกาชาแบบเป็นธาตุมืดก็น่าสนใจนะครับแต่ก็ไม่แน่เผื่อตัวใหม่มันเทพกว่าเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็สปอยด้านหลังนะครับ อาจจะมีตัวใหม่มาหรือเปล่าอันนี้ ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันลาไปแล้วคลิปนี้ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับกับข่าวสารเล็กๆน้อยๆเกม Line rangers นะครับสวัสดีครับ